ใส่เอ้ย จักถง อ้าว บักอ้วน บักอ้วนมาหยังนี่ ฮะ ปาด หูดังผึ่งแงบๆ มา หลานสาว ลอยเอาน้องเด้อ ลอย อ้วน เอาน้องเด้อ เอาน้องเด้อ
บ้านหัวสากอยู่ในไส นี่แหละเห็ดปวก
ไปไสล่ะเอื้อย อ้าว เห็ดซื้อบ่ได้นี่นะ อ้าว สรุปแล้ว เขาเจ้าซื้อเห็ดมัน เออ ฝนแฮงเลยเนาะ โอ้ อันนี้ก็เต็มอยู่ ผ้าแม่ ผ้าแม่ เห็ดแท้เห็ดว่า ไปพ้อดูเอื้อย เออ น้อง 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 เอื้อย มึงซื้อมึงหา ฮะ แม่นบ่
ไปฟ้านสตา เออ คือสิไป อีแหวนหักดินแห้งข้างหน้ามันน่ะ อยู่หัวเถียงซุปปานี่นะ อีแหวน โอ้ย ซุประเบิดป่านะมานี่นะ
โอ้ อ้าว จักหมู่อีเอื้อย
ซุมหนูกับไประเบิดป่ากันละสามหมู่
ปาด มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ
ไกลหลอดในหัวเถียง
เห็ดดินทราย เอาตักน้ำใส่โลด ตักน้ำใส่มันก็เปื่อยออก
นี่มันน้อยเท่าไหร่ แล้วมันไม่มีสาย
มาเลย ฝนกับฝนบาดนี้ ฝนก็แฮง
ฝนตก
เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก
ขึ้นรถไป รถนะ เดี๋ยวจะสบายเลยไม่ได้อาบน้ำ
ยาก็บาน บานจนได้บาน
บัวแม่ ตายบ่ ไปไทย
กูบ่ได้ล้างดอกบ่ได้ล้างเห็ดดอก
ไปกรุงเทพ เออทำบุญมาไป ว่ากลัวไม่มวนเพราะว่า อันนี้เราก็ตกเลยว่ะ ไม่รู้อ่ะ โคนมันลงนะ
เฮ็ดก็ได้อ่ะ โอ้ย กิน กระลามันสิล้างเห็ดหนึ่ง โอ๊ย คนย่อย
หา
เอาเลย
ความจม โอ้ยเทพมันสินอน เยื่องเฮ็ดบ่มันบ่มาเนี่ย
เอาลูกหล่ะ กินนั่นนี่
โอ้ยซาอ้วนหาล้างเห็ดทำแล้ว
เอาแล้วป่ะ
เช้าแม่หุ่นน่ะ
นี่ยังกับมัน
เช้าน่ะเขาอยู่เมื่อเฮ็ดหลายโพด
ฮะ
เขาอยู่เมื่อเฮ็ดหลายโพด
เฮ้ย ถ้ามึงไปหาบ่ หาละล้างหัน อีเอ้ยตั้งหน้ามาใส่นะ
ดีเลยนะมือ
ยัง เฮ้ยลูกเฮ็ดอีเอ้ย สามกระตามาว่ะ
เออมือมันคนไปหานะ
อ่านี่
นะฮะก็เริ่มออกเฮ็ดนั่น
มาแล้ว
แต่ตัวนี้นะมันออกแบบนี้ให้เห็น
ลูกยังในบ้าน
จนเน่าเนาะ จนเน่าแล้วว่าหาบาง
เริ่มออก นะครับน้องดูปะนี่นะ
ตักน้ำใส่มานะ
นะครับน้องดูปะนี่นะก็ออก
ดูอยู่ที่แม่พาเรียก
ปลาพี่น้อง
ปลาเนี่ย
จับมาที่นี่ที่ตัวนั้นก็ได้ นี่ เออ
เฮ้ยเฮ้ยลงมาเลย เอาคนเอาคนเอาคน
นี่แหละมันไม่ใช่
ไปแล้วลูกไปแล้ว ไปไปไป
ดอกใหญ่เลยเนาะ มันได้คนเด้เนาะ
เดี๋ยวไปกับ
เอาไปของเจ้าน่ะ จำแล้ว
บอกขาไปลูก โอ้ยกินพอได้มันมูน
บ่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 
มันมูน
นี่ไงมึงเขาบอกขาย
ต่อเอ๊ะต่อตู้เย็น
ขายลูก ว้าวได้ลูกว้าวได้ ป้ากับห้องคนที่โต๊ะ
อ๋อตู้เย็นนะ งามนะ ใช่ เอาตาย ไป
ใช่แหละมันก็ไปสู่พวกเขามา
เออ
ใช่จ้ะ
มาก่อนก่อน
มา ได้แดดไปหาคุณถูก
แม่ใช่แล้วฝนตกครับก็ได้เก็บหมูเดียวฝนตก
เออ
โอ้ย เก็บเห็ดหมูเดียวฝนตกครับ กำลังใส่กระปุก
ที่เขาผู้เชื่อแม่มาโก้น่ะ
เอาไปเชื่อม้วนมาเชื่อ ก็กา
ได้เจ้าต้องหอม แล้วจะพา
น้ำใส่ใส่เลยน้ำใส่
เอาเชื่อ
อย่างนั้น มาใส่แน่
โอ้ย
น้ำ ผ้าห้องมาใกล้แม่ได้ผ้าห้องเด้อ
วันนี้มาหอดโอนฝนตก
โน่นเลย แค่นี้
ผมไม่ได้ต้องไม่ได้บอกนะ ถูกฝนมาอีกเนาะ
โน่นเพื่อน
เออ มาแปลกขึ้นมา ไว้มีน้อยนึง
ดูเด็กน้อยได้ดิ หาม่วนเป็นไงเนี่ย ม่วนคือประมาณนี้ลูก
บ่
ว่าอยู่บ้าน
ว่าดีม่วน
บ้านเลย
มันออกบ่
มันกำลังเริ่มแตกก่อนนาสุกรขาดขางเขานาง ในป่าที่ขางเขานางทางหลัง
มองแม่สีก็กลัวนะบอ
ทางที่ว่าเขา
ไปเอาน้ำแม่
เห็นยัง
ย่าง
ลูกไปเอาน้ำแม่
ลูกเห็นยัง
ทางบอนสอนนั่นแล้ว
ลูก
มันมีทางหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
สูงมันหอนมัน
เออไปเอาน้ำแม่ไปเอาน้ำแม่
มามามาหาแม่มา มาหาแม่เห็นยังลูก ฮะ งูในไผสิมีลูกบ่ได้มีได
จ้า เบิดเลยเด้กินเบิดเนี่ย
เบิดแล้วอ้ายกินหมดแล้ว อ้ายของเป็ดแล้วมันเน่ามันนอนลูกมันมีนอน
เป็ด เป็ดกินมาแล้วลูก
มันมีนอนเลยลูก
มื่ออย่าไปซื้อใหม่เด้อ
เดี๋ยวสิเอาลูกเนาะเดี๋ยวสิสองเนาะเห็นบอกทางข้างในสิว่ามันมีนอนคือบักม่วงเด้บักม่วงก็มีนอน
เอีย ขี่เป็ดกระติดเอีย
มันมีนอนแบบมันมีเนี่ยหลอกบักม่วงมันอันเด้
ได้หน่อยว่ามีหน่อยเนาะ
พี่น้อง
แล้วเห็นอยู่
มันบ่หลอนมัน
มีแต่เห็ดมีแต่เห
มอน็
ด
มอนมอนกระเบิดลูก เมื่อยังไปเอาเมื่อยังเอาคือกับลูกตุ้ย
เห็ดปวกเต็มเลยทั้งมา ทางเมืองไซภูทองเมืองสองคอน
ไอ้เอา มอนมันกะ
เฮ็ดปลูกสองเมือง
มอนก็มีแต่เพียง
ขนาดคนบ่หลายบ่เซาเอื้อยจนว่าจนมันเฒ่าเลยหมู่น่ะ
โอ้ยเขาโบเห็น
มันหกบ่
โอ้ยป่ามันกว้างนะเรื่อย
เออป้าเขาเจ้าใหญ่บ่
บ่ อันนี้นี่นะเขาย่างเขาย่างออกย่างเขาย่างออก
ไปล้างมือลูกไปล้างมือ
เขาบ่เห็น
เอา
ไปเล่นกับไฟอ้วนไป
มันเป็นแฟนอันนี้นะ
เล่นกับอามินไปลูกไป
เสียดายเด้เนาะ
อันนี้จะเป็นแฟนนี่นะ
โอ้ย เรื่อย เรื่อย เมื่อยเขาบ่ได้จัก
สิเฮ็ดแนวใดกินนี่
เขาเมื่อยกินแล้วเขาเลยบ่เอาเขาถามเลย
เบ้ย
อาตั้งบ่
จัก
มึงแล้วก่อนมึงจำแจ่ว
เห็นเออเอา น้ำแจ่วเอา
แจ่วพริกดิบมันจังคัก
เอาว่า
มะนาวนะแจ่วมะนาว
ก่อนมึงขึ้นคือว่าแซ่บ
ที่ฮอด
มามาคนสิไปล้างนี่ออกมา
ล้างจะสวย
อืออือ
งานชื่อวะ
เด็กข้าเข้าเนื้อหาพวกออกไปเลย แต่ม่วนเลยเนาะ
แต่ว่าแล้วมันเห็นมันม่วนตอนเดียว
แล้วกูว่ามีเวลาเรื่องไม่ได้เลย
ตอนแรกเขาไปหลังสองทางหมด ไปหลังสองบ้าน ตอนนี้ก็ไปกันเขาได้แข่ง
เรื่อยๆ กูว่าไปก็เชื่อมัน เขาไม่ไป พูดแบบเดียวแต่ว่า
มาปั่นมันหมดกัน
ไม่ได้คือแบบว่ากู มันก็เน่า
เออ
มันก็พักไปเน่าแล้ว
น้ำเพชรของที่สาม
เลยหมอ
หน้าก็ออกหน้าก็ออก ว่าหนึ่งหน้าก็ท่านอะไรเลย
วานนี้มันจะมาตั้งโอ้โห โอ้โห
พูดก่อนพูดก่อน
ไปทางโน้น
เอ๊ะตาม ตามมันไง
ดู
ตามมันเนี่ย
ใหญ่
ตาม ตอนนี้ไม่ได้ตาม แต่ไม่ได้ ตอนแรกมันไม่รู้นะ เดี๋ยว
เหนียว
กำลังฝนกับมาตกนะ คือมันแล้ว นี่ ไปแล้ว เอาฝนตกนี่ก็เปื้อนนะ นะก็เปื้อนเทนเทน ทางเปื้อนมันใหญ่ทางใหญ่ ตกแห้งตกแห้ง
ไม่ได้ อ่า หน้าได้ไม่ เรา หน้าไม่ไรเลย
เฮ้ยยังไงตกใจ เฮ้ย เฮ้ย
ลาแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่
ไป
โอ้ย สะออนเห็ดปวกพี่น้อง สบายดี
ไปสายต่อนะ โอ้ย